ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາອັບເດດໝາກສີດາກິມຈູທີ່ເຮົາປູກໄປ ໜຶ່ງ ເດືອນເຕັມໆ ຄືຂ້ອຍຈະປູກດ້ວຍຕຸ້ມຕອນເດີ້ທຸກຄົນ ຊື້ມາເປັນຕຸ້ມແລ້ວກໍມາປູກເລີຍ ນີ້ເປັນມື້ແລກທີ່ປູກແລ້ວເດີ້ທຸກຄົນ ຜ່ານໄປ ໜຶ່ງ ເດືອນກໍຄືງາມແຮງຂະໜາດ ຫຍ້າຫັ້ນນະງາມແຮງກວ່າໝາກສີດາເລີຍ ທຸກຄົນ ເຮົາມີຕຸ້ມແບບນີ້ແລ້ວຂ້ອຍກໍຈະເອົາລົງດິນປູກເລີຍ ປູກແລກໆກໍບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິຕິດເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າປູກໄປມື້ໜຶ່ງກໍຄືແບບຕື່ນເຊົ້າມານະມັນຫ່ຽວໝົດເລີຍ ເພາະວ່າມັນຖືກແດດ ທີແລກກໍຄືຄິດຕົກໃຈວ່າມັນຈະຄືນບໍ່ ແລ້ວ ກໍຜ່ານໄປ ໜຶ່ງ ເດືອນນະມັນຄືນເບິດເກືອບທຸກຕົ້ນເລີຍທຸກຄົນ ດຽວຊິພາທຸກຄົນເລາະເບິ່ງຮ່ອງນີ້ເດີ້ ກໍຄືຂ້ອຍປູກຮ່ອງໜຶ່ງມັນຈະມີ ยี่สิบห้า
เลย เห็น บ่
ต้นเด้อทุกคนมักสีดาทั้งเบิดข่อยก็คือจะมี
คน
สิบ แถว แถวหนึ่ง ยี่สิบห้า ต้น ก็คือรวมทั้งเบิดก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต้นเด้อทุกคนสองร้อยห้าสิบ
คน
ต้นข่อยคิดในใจว่าถ้ามันตายประมาณห้าหกสิบ ต้นก็คือจะโอเคแล้ว แต่ผ่านไป หนึ่ง เดือนตอนนี้ก็คือมันตายประมาณ สิบ กว่าต้นนี่แหละ ตอนนี้ก็คือโล่งใจและก็สบายใจแล้วร่องที่พาทุกคนเลาะเบิ่งก็คือบ่มีต้นตายจักต้นเลย
แล้ว
คือมันก็จะมีร่องที่มันตายเด้อทุกคน ร่องที่มันตายก็จะบ่เกินประมาณร่องละ สามสี่ คนที่เขาเคยปลูกและเขาเจ้าเห็นวิดีโอข่อยนะเขาเจ้าว่าแนะนำให้เอาไปซำถุงก่อนเด้อทุกคนแต่ข่อยคิดว่าปลูกแบบนี้มันก็น่าจะติดดีแล้วหั้นนะ
ต้นเนาะ คน
เพราะว่าเฮาเอามาปลูกแบบนี้เลยนะ ถ้ามันติดแล้วมันก็จะติดเลย ถ้าเอาไปซ่อมถุงก็คือใช้เวลาเป็นเดือนกว่ามันจะแตกแบบนี้ เวลาเป็นเดือนก็คือจะเอามาปลูกแบบนี้หากมันก็จะกระทบกระเทือนอีก ถ้าเฮารักษาได้ก็คิดว่าปลูกแบบนี้น่าจะดีกว่า ก็คือหลังจากที่เฮาปลูกแล้วเฮาจะเอาเฟืองมาคลุมไว้เพื่อจะบ่ให้แดดส่องเงามันเลยทุกคน เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าแล้ง ถ้าเอาเฟืองมากบไว้แบบว่าหนาๆเลยเฮ็ดให้เงาหมากสีดามันบ่ค่อยแห้งและก็เฮ็ดให้มันซุ่มไปตลอด
จะเฮ็ด
เฮาก็จึงบ่ได้รดน้ำดุๆนะ ร่องที่พาทุกคนเลาะเบิ่งก็คือเป็นร่องยี่สิบห้าต้น ร่องนี้บ่มีต้นตายจักต้นเลยทุกคน หมากสีดาที่ข่อยปลูกก็จะใช้สายน้ำหยดเด้อทุกคน ข้อเสียในการใช้สายน้ำหยดก็คือน้ำหยดนะมันจะไหลทุกตาเลย เวลาข่อยขึ้นหมากสีดาก็คือแบบหญ้านะมันเกิดหลายแฮงในที่บ่มีหมากสีดาก็คือมีแต่หญ้าเลยทุกคน
บ่อน
ส่วนข่อยส่วนหลายก็จะมีแต่ผักโขม ผักโขมน้ำก็คือเกิดหลายกว่าหมู่ขนาด ก็คือตอนนี้จะเคลียร์หญ้าตามเงาหมากสีดาซะก่อน ส่วนที่อยู่อ้อมนอกก็เอาไว้เคลียร์ตามหลังก็แล้วกัน เคลียร์หญ้าออกเบิดแล้วก็เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่เด้อทุกคน เพราะว่าหมากสีดาหนึ่งเดือนข่อยคิดว่าน่าจะพอใส่ปุ๋ยแล้ว หมากสีดาที่ข่อยปลูกนี่ก็คือบ่มีประสบการณ์หยังเลยเด้อทุกคน ใจคิดอยากปลูกแล้วก็เอามาปลูกเลย ใครที่เคยปลูกหมากสีดาก็แนะนำกันในเด้อว่าถ้าข่อยปลูกแบบนี้แล้วมันพอใส่ปุ๋ยแล้วบ่ คือผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วสำหรับข่อยข่อยคิดว่ามันจะพอใส่ปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่เนาะทุกคน ใส่ปุ๋ยคอกแล้วข่อยก็สิเอาเฟืองมาปกหน้าไว้อีกเทื่อนึง คือนี่แหละทุกคนข่อยจะใส่สายน้ำหยดแล้วข่อยก็จะเอาน้ำนะมาแทง บ่อนใดที่มีหมากสีดาคือจะแทงแบบสองตาแบบนี้เลยทุกคน